วันนี้พามาเที่ยวสนามแปลกอีกแล้วอาจจะไม่แปลกเราหลายท่านนะครับแต่สำหรับที่พระรามกับผมเนี่ยก็แปลกก็คือสนามนวมินทราชินีนะครับอยู่ที่ชลบุรี ทุกคนงงว่าเอ๊ะคนกรุงเทพจะมาเที่ยวสนามชลบุรีทำไมใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอยากยิงไรเฟิลระยะไกลแต่ว่าหาสนามในกรุงเทพยากๆนะครับก็ สืบมาครับมีบอกว่าสนามที่เนี่ยมียิงไรเฟิลได้ถึงสี่ร้อยเมตรนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับก็ต้องทำเรื่องขออนุญาตครูเข้ามาก่อนนะครับก็ เลยวันนี้มาเที่ยวสนามนี้กันสนามนี้มีอะไรน่าสนใจเข้าไปดูกันดีกว่าครับสนามยิงปืนนวมินทราชินีนะครับก็อยู่ที่กองพันทหารราบที่สามนะครับ กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับอยู่ที่ชลบุรี มาง่ายมากถ้าเกิดเราขึ้นเส้นกรุงเทพชลบุรีอ่ะนะครับ ทางลอยฟ้าครับพี่ลงมาบางปะกงแล้วก็ตรงเข้าเมืองชลปุ๊บเดียวก็ถึงนะครับนะสนามนี้ก็เปิดมาจริงๆเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับสนามยาวนานแล้วก็ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มาร่วมกับทางบริษัท Bullet Master ปรับปรุงสนามอีกครั้งนะครับ ค่าสมาชิกก็ ถูกทีเดียวนะครับปีละห้าร้อยบาท หรือจะทำสมาชิกสามปีก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสอบถามทางครูแล้วจริงๆถ้าเป็นบุคคลภายนอกมายิงเนี่ยทางสนามก็ ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรแต่ว่าอาจจะซื้อกระสุนแพงกว่า บุคคลที่เป็นสมาชิกนิดนึงนะครับแล้วก็ สนามนี้ไม่อนุญาตให้เอากระสุนมายิงเองนะครับผมก็มาใช้สนามเขาก็อุดหนุนเขานะครับสนามราคากระสุนก็ รับได้ครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมวันนี้มาอยู่กันถึงเย็นแล้วทุก
ครับ
เจ้าหน้าที่หนีกลับหมดแล้วเดี๋ยวผมพาชมไม่มีใครสักคนเลยนะครับ สิงห์ไรเฟิลนะครับคนที่ชอบยิงลูกกรดสองสอง หนึ่งเจ็ด สองสองแมกนัมนะครับอันนี้เป็นช่องยิงปืนยาวนะครับยิงได้ถึง ห้าสิบห้าเมตรจริงๆก็สนามห้าสิบเมตรอะนะครับอันนี้ก็ต้องเดินไปติดเป้าเองนะครับก็อยู่ในอาคารร่มรื่นทีเดียวนะครับเป็นสนามช่องยิงปืนสั้นนะครับ ก็เป็นระบบ รอกไฟฟ้าหมดเลยนะครับติดเป้าไม่ต้องเดินไปติดแล้วนะครับสะดวกมากนะครับระบบรอกก็ค่อนข้างดีมีคันโยกจอยสติ๊กแต่นี้เขาปิดไปแล้ววันนี้นะครับลองโยกดูแล้วเมื่อเช้านุ่มเลยนะพี่นะวิ่งลื่น
ใช่ครับ
นะครับก็ช่องยิงก็เยอะพอสมควรเลยครับมีทั้งหมด สิบสาม สิบสาม สิบสี่ ช่องยิงนะครับสำหรับ อันนี้นะครับ ยังมีสนามด้านโน้นอีกนะครับไปดูกันอันนี้ก็ อีกสิบสี่ช่องยิงถ้ารวมแล้วช่องยิงปืนสั้นเนี่ยก็มีถึง ยี่สิบแปดช่องยิงนะครับเป็นช่องยิงไฟฟ้าทั้งหมดเลยก็นับว่า เป็น ระบบการยิงใช่ที่สะดวกมากสำหรับสำหรับท่านที่จะมาฝึกยิงปืนสั้นนะครับคือไม่ต้องเดินไปติดเป้าเอง
ไฟฟ้า ครับ
ปลอดภัยนะครับต่างคนต่างยิงนะครับไม่ได้ไม่ได้นั้น
ก็สามารถตั้งให้มันใกล้หรือไกล
ใช่ตั้ง
ตามความพอใจ
ตามความพอใจได้นะครับแล้วก็มีมีตัวกระจก อ่าเป็นเป็นพลาสติก safety กันนะครับ กันไม่ให้อ่าแต่ละช่องไม่ให้มีปลอกกระสุนกระเด็นไปโดนนะครับ
แต่ละช่อง ช่องยิงแบบรณยุทธ์
ขา อ่ารณยุทธ์นะครับเซียนใน พี เอส ซี ทั้งหลายคงรู้จักกันดีนะครับ ก็มีช่องนอกจากนี้ทางด้านหลังที่เราขับผ่านมาก็จะมีช่องสำหรับจัดยิงรณยุทธ์อยู่เยอะช่องมากเลยนะครับพี่ใช่ไหมครับเข้าไปข้างในด้านในนะครับ
ครับ
ก็ผมว่าที่นี่เมื่ออดีตก็จัด
จัดแข่งได้
แข่งขันรณยุทธ์ค่อนข้างเยอะนะครับใช่ใช่จัดแข่งขันได้
ใช่ครับ
ท่านใดแบบมีมาเป็นกลุ่ม อยากจะมาฝึกรณยุทธ์กันนะครับ ก็ลองติดต่อทางในสนาม
ครับ
อาจจะจัดเป็นกลุ่มของเราเองนะครับหรือว่าจัดแข่งก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แนะนำนะครับ ถ้าเกิดท่านที่ ชอบ ผมว่าขับรถ ไกลไหม ก็ไกลแต่สะดวกนะครับ ขึ้นถ้าออกจากบางนาปุ๊บเดียวเนี่ยนะครับ ขึ้นมา
ใช่ครับ ระยะทางมันไกลแต่ว่าเอ่อการการจราจรคล่องตัว
ใช่ใช่นะครับ ก็แนะนำครับยังไงลองแวะมานะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ